ถ่ายวิดีโอเหรอ
ไม่เอาวิดีโอ
ขับที่ใคร เร็ว
เอาเร็วทีนี้ทำไงต่อ
อ๋อเอากราบ
กราบ กราบ
ขอให้ ขออย่าให้ดื้อให้เรียนหนังสือเก่ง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 
เอาเร็วจุ๊บแม่คนละข้างเลยยืนขึ้นยืนขึ้นหอมแม่หอมแม่หอมแม่คนละข้างเลย
เร็ว
เร็วสิ เร็วเร็วจุ๊บแม่เร็วให้เจ๊จุ๊บก่อนนะ
เร็ว เอองั้นเจ๊จุ๊บไม่รัก
เจ๊จุ๊บก่อนนะ เออ
เร็วเร็วจ้า
เจ๊จุ๊บก่อน
จ้า
เจ๊จุ๊บก่อน เอาเร็วนิจาเร็วเข้าเร็วเข้า
เอาเร็วนินจาลูก เร็วเร็วเร็วให้กูหน้า
เร็ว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 เดี๋ยวครูนาดู
เร็วเร็วเร็ว
กอดเลยกอดเลย กอ
เอา
ดเอางั้นไม่ต้อง เร็ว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 เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแพ้เจ๊นะ
เออเจ๊มาเร็วเร็ว
เร็ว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 เดี๋ยวแพ้เจ๊เร็ว
เอาเร็วลูกลุกขึ้นเร็ว
เอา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 คนละข้างเร็ว
โอ้เร็ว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 เอายืนยืนนินจายืน
จุ๊บเร็วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอายืน
จุ๊บเร็วจุ๊บข้างจุ๊บแม่ดิ หอมแม่เนี่ยหอมแม่หอมแม่จุ๊บเร็ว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 นินจาไม่จุ๊บเลยนินจาไม่จุ๊บเลย จุ๊บจุ๊บเลยดิจุ๊บสิจุ๊บสิ
ถ่ายรูป
เออไม่เอาวิดี